เห็นแผ่นดินที่เราปฏิญาณไว้ว่าจะมอบให้แก่อับราฮัมอิสอัคและยาโคบเขาทั้งหลายจะไม่ได้ติดตามเราอย่างสุดใจ เขาออกจากอียิปต์มากี่คนทราบไหม ผู้ชายหกแสนคนไม่รวมผู้หญิงกับเด็กและระหว่างทาง เขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีเด็กเกิดใหม่ในระหว่างทางเยอะแยะเลยใช่ไหมครับแต่คนเหล่านี้นิสัยของเขาคือทำบาป โมเสสบอกเขาว่าชนชาติมักกบฏ ไอ้พวกกบฏ ไม่มีอาหารจะกินพระเจ้าก็ส่งมานาให้เบื่อมานาพระเจ้าก็ส่ง นกคุ้มมาให้ เบื่ออีกบอกโมเสสขอตายในอียิปต์ดีกว่านำเราออกมาทำไม ในอียิปต์ฉันตาย หน้าอะไรนะหม้อสุกี้อ่ะไม่รู้ เอ็ม เค ป่ะไม่รู้ ตายหน้าหม้อสุกี้ดีกว่ากินข้าวกินจนปากทะลักออกมาแล้วตายคาหม้อดีกว่าให้ฉันมาตายอยู่ในถิ่นทุรกันดารนี่ โมเสสก็ โกรธนะเป็นผู้นำมันก็โมโหนะคนนู้นจะเอาโน่นคนนี้จะเอานี่คนนู้นจะเอานั่นโอ้โหแต่ละคนไม่รู้อยากได้กี่อย่างโมเสสไม่สามารถตอบสนองได้ทั้งหมด ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายุติธรรม พระเจ้ายุติธรรม ในสมัยก่อนกฎหมายของพระเจ้าก็คือตาแทนตาฟันแทนฟัน คุณไปทำเขาตาบอดไปข้างหนึ่งคุณต้องเสียตาข้างหนึ่ง คุณไปทำให้เขาตายคุณต้องโดนประหารชีวิต คุณไปฟันแขนเขาข้างหนึ่งขาดคุณต้องโดนเสียแขนไปข้างหนึ่ง นั่นคือกฎหมายในสมัยก่อน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนใจเราผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ก็สะท้อนใจเหมือนกันว่า บางทีการที่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ย ไหนใครเป็นคริสเตียนห้าปีแล้วยกมือหน่อย คนไหนเป็นคริสเตียนสิบปีแล้วครับ คนไหนเป็นคริสเตียนสามสิบปีแล้วครับ น้อยลงเรื่อยๆ สี่สิบปีในถิ่นทุรกันดารเป็นประสบการณ์ของคนยิวที่ได้รู้ซึ้งว่า เขาไม่ได้เข้าในแผ่นดินคานาอัน คนที่มีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไป ทำไม เขาไม่ได้ไปเยี่ยมชม แผ่นดินที่อุดมด้วยน้ำนมน้ำผึ้งไหล อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้ามีบางคนที่อยู่กับเราที่เป็นเพิ่งเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับอาจจะตกใจถ้าฟังเรื่องนี้ แต่คุณจะค่อยๆปรับตัวเองและเรียนรู้ว่าพระเจ้าช่วยคุณได้ในความยากลำบาก ให้เราคิดเสมอว่าบางทีบางทีชีวิตของเราเองนั้นเราต้องพึ่งพระเจ้ามากขึ้นติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นเพื่อคุณจะไม่ถูกทิ้งไว้วันนั้น คุณเข้าใจคำว่า rapture ไหมครับไหนทุกคนบอกคนซ้ายคนขวาสิครับว่า rapture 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 คือการที่เราจะถูกรับขึ้นไปเป็นๆในสวรรค์ วันนั้นที่พระเยซูมาเสียงแตรดังครั้งสุดท้าย คุณจะถูกรับขึ้นไปในสวรรค์ นะครับ ใครเคยดูหนังที่เป็นตอนเยอะบ้างที่ชื่อว่า Left Behind นะครับคุณจะเห็นภาพตรงนั้นว่า รถจะชนกันเพราะอะไร คนขับรถจู่ๆหายขึ้นไปเลยเหลือแต่เสื้อผ้าเอาไว้ ไม่มีคนขับรถก็เลยชนกัน เหตุการณ์อย่างนั้นจะเกิดขึ้นเขาสะท้อนให้เราเห็นภาพอย่างนั้น เฉพาะคนนั้นที่พร้อมเนาะ นะคนนั้นที่พร้อมจริงๆพระเจ้าก็จะรับขึ้นไป นะครับ มันไม่ได้หมายถึงศิษยาภิบาลผู้นำมัคคนายกมัคคนายิกาหรือว่าคนที่เป็นผู้นำในคริสตจักรจะถูกรับขึ้นไปหมด นั่นหมายทุกคนมีสิทธิ์หมดเลยนะครับที่จะถูกรับขึ้นไป นะ เพราะพี่บอกว่าสองคนโม้แป้งอยู่หญิงสองคนโม้แป้งอยู่คนหนึ่งจะถูก อีกคนหนึ่งจะถูก ละคนหนึ่งละอีกคนหนึ่งสองคนอยู่ในทุ่งนาคนหนึ่งขึ้นไปอีกคนหนึ่งอยู่ ไหนหลับตาลงสิครับแล้วบอกพระเจ้าบอกว่าข้าพระองค์อยากเป็นคนนั้นที่จะถูกรับขึ้นไปเมื่อวันนั้นที่การแรปเจอร์มาถึง ผมจะลืมตาดูมือหน่อยนะ ไม่มีใครอยากถูกรับขึ้นไปเลยเหรอ ไม่กล้าเหรอ กล้าไหม เอเมน ขอบคุณพระเจ้า สุดท้ายนะครับเวลาเราไม่มีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือว่าการกล่าวโทษเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการเปรียบเทียบเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับคริสตจักรของเราไม่ได้พิมพ์ว่า เออเหมือนคริสตจักรอื่นที่บอกว่าที่หน้า ผู้รับใช้พระเจ้าคนไหนจะเทศอาทิตย์ถัดไปผู้รับใช้พระเจ้าคนไหนจะเทศเพื่อป้องกันว่าถ้าเป็นคนนั้นที่จะมาเทศอาทิตย์หน้าคุณไม่ชอบบอกคุณไม่มาโบสถ์นะครับป้องกันเลยนะครับ คุณอย่าเปรียบเทียบว่าคนนี้เทศดีคนนี้เทศไม่ดีเลือกฟังคนนี้ดีกว่าเลือกฟังคนนี้นะครับ สมัยโครินธ์ก็เจออย่างนี้เหมือนกันจะติดตามเปาโลดีหรือติดตามอปอลโลดีสองคนไม่คนละคนนะเปาโลกับอปอลโลนะครับ ก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกัน นะครับ แต่เราที่เป็นคริสเตียนให้เราขอบคุณพระเจ้าให้เรามีใจเป็นกลางว่าพระเจ้า ดีที่สุด และพระเจ้าตั้งเขาไว้ที่จะมาทำหน้าที่นี้ เราต้องยอมรับเขาเอเมนไหม เหมือนผู้นำนมัสการนะครับขอบคุณพระเจ้าเช้านี้ก็นำนมัสการดีมากทุกเพลงแต่บัลลังก์ของพระเจ้านะครับเหมือนเขาจะได้รับเกียรติแต่ทั้งหมด ได้รับเกียรติ ทั้งทีมได้รับเกียรติ เพราะวันนี้ถ้าไม่มีเปียโนตัวหนึ่งเพลงจะออกมาเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมครับ ไม่มีลีดของพี่เก๋า จะสมบูรณ์ไหมครับ โอ้โห ตีไม่ได้ตีกลอง สุดยอดจะจะเพลงออกมาจะดีอย่างนี้ไหม ไอ้เช้านี้ใครเล่นเบสเนาะ เก๊ใช่ไหมโอ้โหเก๊เล่นได้งูงูปลาปลามากเลยนะ โอ้แต่เยี่ยมมากเลยเข้าดีจริงๆนะครับ โอ้โห พี่เก๊กับแนนแนนร้องเพี้ยนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เช้านี้อ่ะ ดีมากใช่ไหมครับ แล้วปรบมือให้กับทีมนมัสการเช้าวันนี้ครับขอบคุณพระเจ้าให้เกียรติเป็นของพระเจ้าเพราะว่าแบบนี้แหละที่เราควรจะทำเพื่อหนุนใจกันและกันแทนที่จะตัดสินแทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้นำไม่เอาไหนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับนี่คือวิธีแก้ พระเจ้าบอกให้เรา ชื่นชมและชมเชยกันและกัน เอเมนไหม บอกคนซ้ายคนขวาสิครับว่าวันนี้คุณแต่งตัวดีมากเลย <laughs> วันนี้คุณสวยคุณหล่อจริงๆเลยวันนี้ เป็นพิเศษเลย <laughs> โอ้ไม่เคยเห็นคุณหล่อขนาดนี้ไม่เคยเห็นคุณสวยขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้โห <laughs> โอ้โห โบสถ์เราทำไมน่ารักอย่างนี้มีแต่คนสวยคนหล่อมีแต่ดาราพระเอกนางเอกเต็มโบสถ์เลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ผมอยากเห็นบรรยากาศแห่งความรักที่เกิดขึ้นแบบนี้ที่เราไม่ไม่พูดคนอื่นในทางที่ไม่ดีแต่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังเราพูดกับเขาในทางที่ดีนี่คือสิ่งที่เราแต่ควรควรจะแก้ไขนะครับมันมีห้าวิธีที่เราจะแก้ไขว่าถ้าเราเป็นคนนั้นที่ชอบตัดสินคนอื่นและพิพากษาคนอื่นหนึ่งคุณต้องถ่อมใจและอธิษฐานสารภาพและขอพระเจ้าเปลี่ยนตัวเราเองเหมือนกับในหนังสือโรมบทที่สิบสองเอ่อตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองที่บอกว่า ข้าพเจ้าวิงวอนทั้งหลายให้ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตเพื่อเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านนะครับ อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านที่จะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมนะฮะ Good better and best สามขั้นพอเข้าใจใช่ไหม Good better and best อะไรดีอะไรดีกว่าและอะไรดีที่สุด นะครับ สิ่งที่สองคือแสวงหาความจริงถ้าคุณสงสัยว่าคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่คนอื่นพูดอย่าไปเชื่อทุกคำพูด ข้อสามจงยกโทษและก็คืนดี ข้อที่สี่คือสิ่งที่ต้องแสดงออกคนไทยไม่ค่อยแสดงออก พี่เคยผมอยู่ที่อเมริกา สี่ห้าสิบ ปีอยู่ที่นิวยอร์กแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าฝรั่งเวลาเจอกันเนี่ยเขาจะชมกัน นะอุ้ยเธอสวยจังทั้งที่แต่งตัวเฉยเฉยอู้เธอสวยจัง <laughs> ฝรั่งก็จะชมกันอาหารนี้โอ้โหอร่อยอร่อยทำไมทำได้ดีขนาดนี้แต่มันเปรี้ยวเค็มมากขนาดนี้ <laughs> เขาจะชมกันเขาจะให้กำลังใจกันเขาจะหนุนใจกันและกัน <laughs> เนี่ย เราไม่เคยเป็นนะคนเราคนเอเชีย <laughs> โอ้โห หวานขนาดนี้เลยเหรอไอไออะไรนะ อะไรนะที่ทำวันศุกร์ที่ อะไรนะเขาเรียกอะไร บ้านเรียกว่าอะไร เอ่อวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น <laughs> ทำไมหวานอย่างนี้ได้เสียงออกมาคนทำก็ช็อก ไม่มาโบสถ์เลย <laughs> รับไม่ได้ <laughs> ขอพระเจ้าช่วยเรา เราชมกันเพื่อเราจะมีกำลังใจขึ้นขอโทษตุ๋ยเนาะ ตุ๋ยเป็นแม่ครัวเนาะเสียใจเปล่า โอเค ปรบมือสรรเสริญพระเจ้า เราอยู่กันไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักกันแบบนี้คำเทศนาจะออกมาแบบนี้มันสร้างความอบอุ่นใจให้เกิดขึ้นในเราทั้งหลายทุกคน เช้านี้บอกว่ามันแรงสำหรับคำเทศนาแต่ว่าสอนเราที่เราจะรู้ความจริงของกันและกันนะครับนี้เองเรา สุดท้ายก็คือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากการกล่าวโทษเป็นคำชมเชย โอเคไหม สัญญากับพระเจ้าให้ทุกคน ให้เรายืนขึ้นครับขอเชิญทีมนมัสการ ให้เราชูมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์และบอกพระเจ้าบอกว่าข้าแต่พระเจ้า ลูกขอโทษที่ลูกได้ทำให้คนอื่นเสียใจที่ตัดสินคนอื่นพิพากษาคนอื่นในความเข้าใจผิดๆขอพระเจ้ายกโทษให้แก่ลูกเพื่อลูกจะไม่ทำแบบนั้นอีกขอพระเจ้าช่วยให้ลูกรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ลูกเองนั้นได้เข้าใจแล้วว่ามารซาตานคือผู้กล่าวโทษถ้าลูกยังเป็นคนแบบนั้นอยู่แสดงว่าลูกเป็นพวกของมาร ไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าไม่เป็นลูกของพระบิดาในสวรรค์เลย ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงลูกใหม่เปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีแบบนี้ขอนำมันออกไปในนามพระเยซูขอสั่งให้การกล่าวโทษและการตัดสินคนอื่นการพิพากษาคนอื่นออกไปจากนิสัยของลูกออกไปเดี๋ยวนี้เราไม่อนุญาตให้เจ้าอยู่มารซาตานที่เจ้าแอบเข้ามาซ่อนเข้ามาในตัวของเราและใช้เราเป็นเครื่องมือทำบาปนี้ขอการยกโทษที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ และขอพระเจ้าเปลี่ยนเราใหม่ให้เราเป็นคนนั้นที่รู้จักในการชมคนอื่นรู้จักในการที่จะให้เกียรติคนอื่นรู้จักในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าและสรรเสริญยกย่องพี่น้องซึ่งกันและกันเหมือนที่พระเยซูสอนเรา จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้เราทั้งหลายในเช้าวันนี้ไม่ว่าเราจะมาจากเอ่อ ไกล หรือเป็นพี่น้อง ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว ให้เรากล่าวชมกันและกันจากวันนี้เป็นต้นไป เราสั่งในนามพระเยซูให้การใส่ร้ายป้ายสีการนินทาว่าร้าย ออกห่างไกลจากชีวิตของเราออกห่างจากปากของเราไปไกลที่สุด ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราพูดความดีของคนอื่น เล่าถึงความดีของคนอื่น ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าจากวันนี้เป็นต้นไป เราจะรักพระเจ้ามากขึ้น เราจะรักกันและกันมากขึ้น และชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์ เป็นเครื่องหอมที่บริสุทธิ์ถวายแด่พระเจ้า เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรดีกว่าและอะไรดีที่สุดที่จะให้เราทำเพื่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ